Stalker 10, this is Stalker 11. Status.
Один. Уничтожить вражную надежду на побеждение.
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ดี นะจ๊ะ
โอ้โห สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ Xcrosz Cast Gaming นะครับ ผมอยู่กับ Resident Evil 4 WalkThrough Part ที่ 12 นะครับ เมื่อกี้เล่นได้ครึ่งทางแล้ว แต่อะไรรู้ไหมครับ หลุด พระเจ้า อยากจะบ้าตาย แม่งต้องมานั่ง cast ใหม่ โอเค ไม่เป็นไร เพื่อแฟนๆ เราทำได้นะครับ เรากลับมานั่ง cast ใหม่นะครับ ก็หลังจากตามเนื้อเรื่องหลังจากที่แอชลีย์นะครับได้ถูกจับไปข้างหลังกำแพงแล้วนะครับหลายคนก็ถามว่าแอชลีย์เป็นอะไรทำไมกระอักเลือดอย่างนั้นนะครับแอชลีย์นะครับได้ถูกฉีดลาสพลากัสเข้าไปในตัวนะครับทำให้ มีบางช่วงนี่หรือว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยลาสพลากัสนะครับจะออก เขาเรียกว่าอะไร ออกสำแดงฤทธิ์หรือออกฤทธิ์อะไรสักอย่างนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วก็รอบๆห้องโถงนี้นะครับก็จะมี ของจำพวก กระสุน drop เยอะนะครับห้องประตูนี้ก็คือห้องมินิเกมนั่นเองเพราะผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าแม่งกินเวลานานโหเมื่อกี้เล่นได้ครึ่งทางแล้วพระเจ้าจอร์จแม่งยอดมาก combine กัน แม่งเอ้ยโอเค มาหาพ่อค้าหน้าโง่นี่ก่อนนะครับ
Got some rare. What are you buying?
Turn up ใช่ครับแล้วเมื่อกี้ผม Turn up Punisher ไปแล้วก็ Reload Speed นะครับแล้วก็พอตังเหลือเนี่ยก็มาดู Broken Butterfly แล้วก็เพิ่ม Capital เข้าไป 1 อันนะครับแล้วก็ที่ผม sell เมื่อกี้ที่ผมเล่นนะครับก็คือ sell นี้ไป 4 อันนะครับแล้ว sell นี้ไป 2 อัน sell อีกนะครับแล้วก็ sell นี้ไปอีก 1 อัน นะครับ ทำไมมีคูณ 2 อีกวะ แต่ว่าผมจะซื้ออะไรนะครับผมจะซื้อ snipe นะครับ sell นี้อีกราคา 42,000 snipe ราคา 25,000นะครับอุ้ยเชี่ยนี่อะไรเนี่ยไม่เราไม่ชอบปืนนั้นนะครับเราก็จะซื้อไรเฟิล semi-auto นะครับ โอเคขอเวลาจัดของแป๊บหนึ่งนะครับโอเควันนี้ นี่โอเคขึ้นมานี่แล้วก็เอาชิ้นนี้ขึ้นมานี่นะครับ โอเค นะครับแล้วก็ไป turn up ความแรงของไรเฟิลซะหน่อยเอ้ยไม่พอ reload speed ไม่จำเป็น เดี๋ยวนะ Punisher มีอะไรต้องดาวน์โหลด Firing speed Firing speed คืออะไรอะ Increase the speed which the weapon fire อ๋อความเร็วในการ ยิงนะครับก็ reload speed เราก็เติมไปแล้วนะครับเรามาทดสอบ Punisher ในการ reload speed ที่เราอัปโหลดมาอัปเกรดมานะครับโอเคปั๊บ เป็นไงล่ะอย่างไวนะครับก็ประมาณนี้โอเค ห้องที่เราจะเข้าไปนะครับ จะมี unit ชนิดหนึ่ง เป็น unit ชนิดแมลงนะครับ ชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เป็น unit ที่พรางตัวนะครับ จะมองเห็นยากพอสมควรนะครับ นะเราก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เล่นโอ้โหสาผ่านไปแล้ว รอบนี้ไม่รับประกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ โอเค ไม่เป็นไรเพื่อนแฟนเราทำได้ผมบอกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ unit ตัวหนึ่งนะครับ นะ แล้วมันก็จะเดินมานะครับ มึงอยู่ไหนไว้สัตว์ ได้ยินเสียงมึงแถวๆนี้เมื่อกี้ ใช่เหรอวะ ยังไม่ใช่ รู้สึกว่า จะอยู่ อ๋อ อยู่ตรงนั้นครับ เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรเก็บปะวะ เย้ ตรงนี้มี item นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เดินมาตรงนี้นะครับ ก็มาเก็บของกันแล้วกัน โอเคเนาะ นะครับ แล้วก็ด้านขวานี้ไม่มีอะไร มีแมลงหนึ่งตัวอยู่ตรงนู้นคุณเห็นไหมครับ ยิงทักทายไปก่อนนัดหนึ่งครับ โอเค มันก็จะเดินมาหาเรานะครับ มันขึ้นข้างบนด้วยเห็นปะ นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ พอยิงหมดแม็กแล้วนะครับ ควัก เชียนี่ออกมา นัดเดียว แม่งก็จอดนะครับ ก็มีอยู่ step เดียวนะครับ ถ้าจะฆ่านี้ได้หรือว่าถ้าไม่ใช้ปืนกลฆ่าก็ยิง Punisher ให้หมดแม็กนะครับ แล้วก็ เอาลูกซองเป่าไปอีกนัดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะตายแล้วนะครับ พอถึงตรงนี้ก็จะมี unit พอสมควรนะครับ แนะนำให้ เอา UMP มา reload นะครับ เตรียมตัวไว้นะครับ เพราะว่า UMP เนี่ยเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างรัวพอสมควรนะครับ โอเคมาแล้วตัวหนึ่ง นี่ไงล่ะ ยุ่งอะไรกูไอสัตว์ ตายซะ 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 โอ้โหเชี่ยแม่งมาอย่างไหนวะ โอ้ยเชี่ยเฮ้ยกูจะตายแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห พวกมึงยังไงวะ พวกมึงไงวะ เชี่ย เดี๋ยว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 สัตว์พวกมึงมากไปแล้วนะ พวกมึงมากไปแล้วนะ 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 มากไปแล้วนะ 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 โอเคนะครับ เอา UMP มา reload กระสุนลูกซองเราเยอะนะครับ เราก็ใช้ไปเถอะนะ โอเค drop green herb นะครับ โอเค โอเค UMP แล้วก็ ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ของกำนัน โอเค ไปต่อ ถือ UMP ไว้นะครับ เป็นดีที่สุดเพราะว่า unit พวกนี้เนี่ยมันมาหลายตัว มันไม่ได้มาตัว 2 ตัวนะครับ พอพวกมันลงมาแล้วก็ฆ่าพวกแม่งไปก่อนเลยทีนึง กำจัดให้หมดครับ อย่าให้มันเหลือซาก Reload drop อะไรวะ เย่พวกนี้ขายได้ราคาอยู่นะครับสัก1,000 2,000นะครับแม่งมาละ เชี่ยแม่งมาตุยหลังกู no เฮ้ยกูจะตายแล้ว no no มันจะตามหลังเรามานี่แหละไม่เป็นไรพอเราเข้าที่จนมุมแล้วเนี่ยนะครับไหนๆเราก็เดินยิงไม่ได้แล้วนะครับ มึงเข้ามาเรียงตัวเลยสัตว์ตามกูมาดิ ตามกูมาไปไหนสัตว์เข้ามาดิ โอ้ยพวกปอดควายกาก ไปไหนละ ช่างพวกแม่งนะครับโอเคไม่เป็นไร เราเข้าไป ดับน้ำลดน้ำก่อนดีกว่านะครับเพื่อที่เราจะ ได้ไปต่อได้นะครับโอเค ได้สมุนไพรอันหนึ่งแล้วก็กระสุนลูกซอง เชียแม่งมาละสัตว์ โอเคพอน้ำลดแล้วนะครับเราก็จะเปิดประตูออกไป ซ้ายขวาระวังนะครับระวังตัวไว้ระวังตัวไว้นะครับแม่งก็จะโผล่มาตรงนี้ไม่ต้องสนอะไรครับวิ่งไม่คิดชีวิตเลยครับ วิ่งให้ไวที่สุดนะครับ อุ้ยเชี่ยอย่าทำอะไรกูเลยกูขอร้องกูผิดไปแล้วเพื่อน นะครับวิ่งให้ไวที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับแล้วเราค่อยมาดักยิงพวกแม่งทีหลังนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมัน drop ของดีนะครับโอเค พอเรามาถึงตรงนี้นะครับถีบประตูให้ไวที่สุดมันจะโดดตามเราลงมานะครับแล้วเราก็ขึ้นบันไดพอขึ้นบันไดเนี่ยมันจะมาทางเดียวเราก็หันกลับไปแล้วรอยิงพวกแม่งนะครับ อยู่ไหนกันอีกอะมา ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ตายไซควาย แย่ได้สมุนไพรด้วย แย่แย่แย่ what the hell แย่แย่แย่ what the hell มีอีกป่ะพวกมึงอะรู้สึกว่ายังจะไม่หมดเนี่ย โอเคช่างหัวแม่งนะครับเราก็ได้ของมาพอสมควร อย่าไปอะไรมากนะครับโอเคเราก็รีบวิ่งดีกว่าอย่าไปสนใจพวกแม่งเลย นะครับโอเคไปต่อ พอถึงตรงนี้นะครับคุณก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังตายนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ระวังครับคุณจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับถ้าเกิดคุณไม่ระวังนะครับคุณจะเป็นแบบนี้ ระวังกันด้วยนะครับ สังเกตรอยต่อข้างล่างดีๆนะ <laughs> คุณจะมาตายโชว์ทำไมวะเนี่ย โอเค เร็วๆสิ เร็วกูวอนโอเคนะครับ พอถึงตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับปึ๊บฟึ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 บ jump over ฟึบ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  วู้ นั่นแหละครับ ก็หันกลับมาแล้วก็ถีบประตูออกไปเย่เย่เย่ด้านซ้ายขวาไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มีของให้เก็บโอเค เก็บแม่งให้หมดโอเคนะครับ ก็พอเปิดประตูไปเนี่ยเราจะเจอคนกลุ่มหนึ่งไม่เรียกว่าคนเนี่ยเรียกว่าปีศาจ นะครับปีศาจกลุ่มหนึ่งที่ ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะครับก็คือไอเชี่ยพวกนี้นั่นแหละ ผมมีเคล็ดลับนะครับที่จะจัดการพวกนี้ได้ในทีเดียวเคล็ดลับเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ1ครับคือระเบิด Flash Grenade นี่ครับ ปาลงไปที่พื้น พอปาลงไปที่พื้นเสร็จนะครับคุณหยิบ Hand Grenade ขึ้นมาแล้วขว้างลงไปครับ แล้วคุณก็โดดลงไปเก็บของเลยนะครับ รวยนะครับรวย ได้เยอะนะนี่ดูดูดูนี่ดูนี่นี่ นี่ไง นี่ กระสุนไม่ drop อะ drop แต่ของอะ ขายได้ราคานะเว้ย นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราวิ่งไป save เพื่อความปลอดภัยก่อนเดี๋ยว fail แบบเมื่อกี้อีกผมจะซวยเอานะครับ ถ้าลีออนวิ่งแม่งโคตรตุ๊ดเลยสัตว์กูเกลียดมึง โอ้ save จะเต็มแล้ววะ ไม่เป็นไรนะ โอเคเราวิ่ง กลับมาก่อน ผมชอบรู้สึกว่าผมเนี่ย cast ไม่สนุกนะครับแต่ว่า นะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่าบางทีผมก็อารมณ์ cast มันไม่บรรเจิดนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็ cast ได้ประมาณนี้แหละนะ ช่วงนี้ก็มีการบงการบ้านอะไรทำเยอะแยะเลยนะครับก็ ต้องลงมือทำกันหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไม่จบเอา โอเค พอเราได้โหสมุนไพรมีทั้ง3อันพ่อมตายเก็บไว้บูชาไอ้สัส นั่นแหละ นะครับ UM กระสุน UMP หมดยังวะหมดแล้วด้วยถือ Punisher เดี๋ยว เย้ ตรงนี้ก็ไอ้กรงเหล็กนี้มันยังไม่เปิดนะครับ เราก็จะไปเปิดกรงเหล็กกัน เหี้ย หน้ากากทอง ภายในวังเนี่ย drop จะมี item ซ่อนอยู่พอสมควรเยอะเยอะครับเยอะเยอะ นะ โอเคมาทางนี้ นี่ครับ อันนะครับ
Welcome.
Welcome ก็ some real things of the
Got some rare things up. What are you buying?
boy นะครับที่ผมจะทำก็คือ sell ของก่อน
What are you selling?
ลืม
Huh?
นี่ละรวยไหม รวยรวย3อันอ่ะรวย9อันอ่ะรวยรวย บอกแล้ว รวยของจริงแล้วก็ซื้อเคสใหม่เลยนะครับเอาไว้เก็บของแล้วก็
What are you buying?
turn up นะครับผมจะ turn up ความแรงของ semi auto นะครับ เป็นของที่เราต้องใช้ นะครับ
Come back anytime.
Sniper Rifle semi auto นะครับพอเข้าตรงนี้ไปตรงนี้แหละที่ผมหลุดนะครับแม่งเป็นเชี่ยอะไรที่ซวยมาก นะครับขอให้ไม่หลุดแล้วกัน ไม่หลุด เย่ไม่หลุดโอเคนะครับ ถึงตรงนี้ก็จะยากนิดหน่อยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นอะไรที่ยากพอสมควรนะครับ เราจะมาเก็บส่วนจิ๊กซอว์กันนะครับ เฮ้ยกูขายอะไรทิ้งอ่ะ กูขายสมุนไพรทิ้งเหรอ No แล้วกูใจใช่อะไร นะครับ ส่วนตรงนี้มันก็จะมีให้แก้ปริศนานิดหน่อยนะครับ เอ้ยตรงนี้ยังไม่ใช่เนี่ย เก็บของก่อนอ่านไฟล์ก่อน เมโมเฮียอะไรของพวกมึงเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะยากพอสมควรนะครับเราต้องเอากุญแจจากไอเชี่ยน่ะสีแดงนั่นน่ะเห็นนะ นะครับ ถามว่าทำยังไงก็ค่อยๆเล่นนะครับใจเย็นใจเย็น นะครับมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ เอ้ยมันก็ยากอยู่นะเราต้องค่อยๆเล่นเล่นดีๆอย่าประมาทนะครับเพราะว่าพวกมันก็เยอะที่เราต้องเอาก็คือกุญแจจากไอ้เชี่ยชุดสีแดงนั่นแหละ นะครับโอเค สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยระวังไอ้เชี่ยพวกนั้นด้วย เย้รับกระสุนโอเค เย้ ที่ประตูออกไป เย้ โอเคเดินตามผมมาทางนี้ มึงมองหน้ากูหาพ่อไงฟัด เห็นมึงแล้วหมั่นไส้ว่ะสูบเหล็กไปทีนึงดิคอมไม่ขาดใช่ไหม ได้ มึง ยังไงวะมึงยังไงวะ มึงยังไงวะมึงยังไงวะ พวกแม่งไม่ตามมาไว้โอเค ดับแต่เงินในหาไม่ได้ต้องการเลย เราต้องยิงไอ้เชี่ยชุดแดงนั่นนะครับโอเคพอเรามี snipe semi เนี่ยนะครับเราก็ไรเฟิล semi นะครับก็คือ semi-auto นะครับกึ่ง auto อะไรสักอย่างนั่นแหละช่างหัวแม่ง เราก็ ยิงถังแม่งเลยหมั่นไส้สัตว์ มึงยังไงวะ มึงไม่ต้อง มองหน้ากูเฮ้ยเราเก็บ snipe ไว้ก่อนดีกว่านะครับ ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเก็บไอ้เชี่ยชุดแดงนั่นนะครับ ชุดแดงนั่นอย่าให้มันหนีไปได้เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดมันหนีได้แล้วคุณจะลำบากนะครับรีบวิ่งให้ไวที่สุดครับวิ่งให้ไวที่สุดคุณอย่าเห็นเงินนะครับคุณอย่าเห็นเงินก่อนนะครับ อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว อย่าให้มันได้ขึ้นปืนกลเด็ดขาดครับถือ snipe semi ออกมา เล็งไปที่มันครับ ไอ้เชี่ยไม่ทันแล้วโอ้โหงานเข้า ไม่เป็นไรครับช่างหัวแม่งก่อน ให้มันใช้ปืนกลมาแล้วแหละช่างหัวแม่งก่อนแม่งหนีเรานะครับปล่อยแม่งไปเฮียนั่นแม่งเกรียน พอมันขึ้นปืนใหญ่พอมันขึ้นปืนกลแล้วเนี่ยเราจะลำบากมากนะครับ ไม่เป็นไรนะครับถือว่าผมเฟลเองเพราะว่ายิงไม่โดนนะครับ เล่นจอยอย่างเงี้ยแหละแม่งยากนะครับ โอเค ใจเย็นใจเย็นนะครับกลับไปเก็บของก่อน เงินตรงนี้มันเอามาล่อนะครับแค่ 4,000 เองนะครับ ช่างหัวแม่ง ไอ้เชี่ยชุดแดงนั่นมันก็วิ่งไปแล้วเราก็วิ่งไปไม่ทันนะครับเราต้องตามไปเก็บมันนะครับตาม เก็บกุญแจจากไอ้เชี่ยชุดสีแดงนั่นน่ะ พอเราลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราจะได้ อุ้ยเฮียมึงหลบไปดิ มึงมานี่เลยสัตว์ โอ้แม่งวิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ มึงจะไปไหนโหไอสัตว์เอ้ยเชี่ยนั่นแม่งมาขวาง เห็นนะครับแม่งได้ปืนกลออกมาแล้ว เราจะซวยกันละทีนี้ มึงทำไมวะเมื่อกี้มึงขวางกูทำไมวะฮะมึงใช่เรื่องไหมสัตว์ ฮะ ขึ้นมาข้างบนก็ได้วะ มึงเก่ามากใช่ไอสัตว์ฮะ เก่งมากใช่เป็นซอมบี้บ้านพ่อมึงเหรอเขาถือปืนกลน่ะ เห็นนะแม่งโกงนะครับ เราก็ต้อง ชิบหายแล้วจะตายแล้วเปิดประตูเข้าไปเร็ว เอาไงกับแม่งดีวะ สมุนไพร เราจะ ไม่ใช้ปืนไรเฟิลกันนะครับ เฮียชิบหายแล้ว เย้รอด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  เราต้องคิวไอเชี่ยนั้นได้ก่อนให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเก็บของ ไอเชี่ยนั้นแม่ง เป็นซอมบี้บ้านพ่อเขาถือปืนพ่อมึงก็ถือปืนกลไอเชี่ยนี่มึงรู้ดีไอสัตว์มึงรู้ดีเหรอ รู้ดีตลอดเลย เอาไงกับแม่งดีวะแม่งรู้ดีอ่ะ มันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะคิวไอเชี่ยปืนกลนั้นได้ง่ายๆนะครับ เป็นอะไรที่ยากนะครับ โอ้เฮีย ยิงไม่ได้นะครับแม่งหลบอยู่หลังปืนกลเห็นนะ เราก็ต้องวิ่งวิ่งไปเรื่อย วิ่งหลบแม่งนี่แหละไม่ได้วิ่งหลบใคร มึงยังไงไว้สัตว์ รู้แล้วหมั่นไส้มาก กูหมั่นหน้า เฮียโอ้ยเฮียกูขอโทษเพื่อน มึง reload ไอ้สัตว์ มึง reload เหรอ ทำกูเจ็บไอ้เหี้ย กุญแจก็ตกไปซะกากทุย ที่ผมวันตอนนี้ก็คือสมุนไพรนะครับจะตายห่าแล้วโอเค พวกแม่งก็หมดแล้วแหละครับนะหลังจากที่เราคิวเช่นนั้นได้แม่งไม่โผล่มาแล้ว นะครับ โอเค กลับไปหา drop กิน herb กันต่อ ทำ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 อ๋อได้กุญแจอย่างสบายใจนะครับ gallery key ก็คือกุญแจห้องแกลเลอรี่นั่นเอง นะครับ หลังจากนี้ห้ามตายนะเว้ยตายแล้วกูจะซวย โอเคไปกันต่อ cast มากี่ นาทีแล้วเนี่ย ลีออนเอสเคนเนดีผู้ทะเยอทะยาน <laughs> โอ้โห พอถึงแกลเลอรี่ตรงนี้นะครับเราก็ นะต้องหาวิธีแก้อะไรนิดหน่อยรู้สึกจะเป็น 4 3 2 1 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องไปอ่านบทสรุป เมื่อก่อนผมเล่นใน เล่นใน Play 2 นะครับ จำไม่ได้สุ่มๆมั่วๆเดี๋ยวแม่งก็ผ่านนะครับ โอเคไม่เป็นไรเราตรงนี้มันก็จะมีปริศนาให้แก้นิดนึงนะครับก็คือ operate 4 3 2 1 โอเค ใช่ด้วยครับ4 3 2 1 จริงๆด้วยนะครับโอเคพอ4 3 2 1 แล้วเนี่ยก็เดินออกไปซะ แล้วคุณก็จะเจอ cutscene หนึ่งครับ
What a pleasant surprise. But I'm afraid it's Ashley we need.
เฮียมอนซาลาซ่า
Not you, Mr.
เนดี
Kennedy.
If you don't need me, then get off my back, old man!
<gasps> Did you say old man, Mr.
มันพูดอะไร กันไม่รู้นะครับ
Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only 20 years old.
So you're just like all the others? A puppet of the parasites?
Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas are slaves to my will. I have
เราจะตายห่าแล้วด้วยดินั่นแหละคือประเด็น
absolute control.
Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down.
เราจะลำบากตรงนี้แหละนะ ครับ
Get rid of our American friend.
มึงเข้ามาเรียงตัวเลยสัตว์กูคิดว่ามึงกลัวมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ เข้ามา ที่กูต้องการตอนเนี้ยนะ สมุนไพร มึงเข้ามา เป็นชาวล็อกไปซะไอสัตว์ เข้ามาดิ พวกจอกเอ้ย แล้วจะมีนักธนูมาด้วยนะครับเฮ้ยเย่ เย่ เย่เย่ไอ้เหี้ยมี RPG ด้วยพ่อมึงตายแล้ว เชี่ยแม่งหนีกูไอ้สัตว์ พวกเลว ระวัง RPG กันด้วยนะครับโอเคสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือ เก็บสมุนไพรไม่ใช่ไม่ใช่เข้าไปในห้องนี้ นะครับแล้วก็ ไปกดปุ่มนี้ครับ ยังกดไม่ได้ อะไรอ่ะอ๋อ โอเคโอเคเราต้องไปทำให้ ไอ อะไรนะไอที่เก็บของตรงนั้นอ่ะขึ้นมานะครับพอถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมี แม่งออกมาวะแม่งไม่ออกเว้ย นะครับพอเชี่ยนั้นขึ้นมาแล้วก็จะมีไอ้เชี่ยพวกเนี้ยแม่งเอา RPG ขึ้นมาจะยิงเรานะครับ ยิงไม่ได้หรอกครับเพราะเราหลบก่อน นี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับปืนนี้เราแรงอยู่ นะครับปืนอะไรนะ ปืนอะไรนะ ปืน <laughs> Punisher เฮ้ยทำไมวันนี้กูอื่นๆยังวะโอเคพอเราได้สะพานแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องไปเอาก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่1นะครับเฮียพ่อมตาย กูรอดไรสัตว์ เก่งกันมากเลยเด็กสัตว์ กากไอสัตว์ drop ของเย่ เอา snipe ไปสองพวกแม่งเดี๋ยว มึงเก่งกันมากใช่ไหม เก่งกันมากใช่ไหม เก่งกันมากใช่ไหม เก่งกันมากใช่ไหมนัดเดียวจอดนะครับ snipe เนี้ยแม่งแรงสัตว์เฮ้ยโหอะไรมามองหน้ากูไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ ลูกซองเย่ ทางเลือกสุดท้าย มึงไม่หายไปใช่ไหมไอ้สัตว์ reload อย่า ไอ้เชี่ยนั่นแม่งวิ่งหนีกูมึงวิ่งหนีกูไอ้สัตว์มึงพลาดแล้ววิ่งหนีกู มาตะหนบห้องไอ้สัตว์ มันโอ้ยเชี่ย อะไรมึงเจ๋งมากเลยฮะ snipe เชี่ยนี่แรงมากนะครับ มึงยังไงวะ มึงจะยังไงอะกูวะ มึงจะยังไงอะกูวะ อุ้ยเชี่ย จะยังไงอะกูวะ โอเคพวกแม่งหมดแล้วนะครับ เฮ้ย เก็บจิ๊กซอว์ซะ แล้วคุณก็จะพบกับความจริงนะครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ดักอยู่นะครับ พอเราออกไปแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งไม่โผล่มาเหรอวะจริงๆจะต้องมีไอ้ตัวยิง RPG โผล่มาไม่ใช่เหรอ ช่างหัวแม่งเราไปดีกว่านะครับ นี่ครับก็ผ่านไปด้วยดีนะ ขอให้เจอจุด save เถอะจะได้จบการ cast โอเคนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็รอ part 13เร็วๆนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับวู้ฮู้รักทุกคนบ๊ายบาย